เทศบาลนครแม่สอดจัดเตรียมสถานที่บันทึกเทปถวายพระพร สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในวันแม่แห่งชาติ ชมรมเปตองนครแม่สอดจัดการแข่งขันเปตองแม่สอดแชมเปี้ยนลีกเทิดพระเกียรติสมเด็จย่า ศาลจังหวัดแม่สอดจัดโครงการร่วมใจไกล่เกลี่ยสามัคคี 60 ปีสยามบรมราชกุมารีสดุดีทั่วไทย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวทางสถานีโทรทัศน์ท้องถิ่นเคเบิลทีวีเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดค่ะกับดิฉันการศิริวิมุกตายนค่ะ พบกับข่าวแรกของวันนี้ค่ะเทศบาลนครแม่สอดจัดเตรียมสถานที่บันทึกเทปถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในวันแม่แห่งชาติค่ะ
ที่ห้องประชุมสภาเทศบาลนครแม่สอดชั้น 4 สำนักงานเทศบาลนครแม่สอดเจ้าหน้าที่กองวิชาการและแผนงานอาจารย์โรงเรียนเทศบาลเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและสำนักข่าวนครแม่สอดร่วมกันจัดสถานที่เพื่อใช้ในการบันทึกเทปถวายพระพรเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 83 พรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ 12 สิงหาคม 2558 โดยจะทำการบันทึกเทปในวันที่ 27 ถึง 29 กรกฎาคม 2558 ณ ห้องประชุมสภาชั้น 4 สำนักงานเทศบาลนครแม่สอด จึงขอเชิญชวนหน่วยงานทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนทุกหมู่เหล่า ร่วมกันบันทึกเทปถวายพระพร ในวันและเวลาดังกล่าว โดยท่านสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม และนัดหมายกำหนดการกับเจ้าหน้าที่กองวิชาการและแผนงานที่เบอร์โทรศัพท์ 055 547 449 ต่อ 302 ในวันและเวลาราชการ
ชมรมผู้สูงอายุชุมชนสักทองจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพพร้อมประชุมประจำเดือนกรกฎาคมค่ะ
ที่ทำการชุมชนสักทองเขตเทศบาลนครแม่สอดอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก นางอัมพรปันเถินประธานชุมชนสักทองพร้อมนางวราพันธ์มุ่งการหัวหน้าผู้สูงอายุชุมชนสักทองนำกลุ่มสมาชิกผู้สูงอายุจัดกิจกรรมประจำเดือน พร้อมทั้งส่งเสริมสุขภาพผู้สูงวัย ซึ่งการจัดกิจกรรมทางชมรมผู้สูงอายุนั้น จัดขึ้นเพื่อเป็นการส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุ ให้มีสุขภาพที่แข็งแรง ดูแลภาวะจิตใจให้สดชื่นอยู่เสมอ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และเพื่อให้ผู้สูงอายุได้มีโอกาสพบปะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ซึ่งในวันนี้กิจกรรมเริ่มด้วยการตรวจวัดความดันโลหิต วัดรอบเอว และชั่งน้ำหนัก ต่อด้วยกิจกรรมไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิ รับฟังการบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลตนเองของผู้สูงอายุ พร้อมนำออกกำลังกายในท่ากายบริหารที่เหมาะสมกับวัย โดยเจ้าหน้าที่คลินิกชุมชนอบอุ่น เทศบาลนครแม่สอด พร้อมกันนี้ได้มีการพบปะพูดคุยกับสมาชิก ทางชมรมที่มาเข้าร่วมในกิจกรรมประชุมประจำเดือนในครั้งนี้ โดยมีการปิดท้ายด้วยการรับประทานอาหารร่วมกัน
ชาวชุมชนวัดหลวงและหมู่บ้านถุงทองค่ะ ร่วมทำกิจกรรมขุดลอกรางระบายน้ำ ท่อน้ำ และกำจัดขยะในชุมชนค่ะ
นายเอกลักษณ์มหาวงศ์ประธานชุมชนวัดหลวง พร้อมชาวบ้านในชุมชน และชาวบ้านในหมู่บ้านถุงทองนำแรงงานต่างด้าวชาวพม่า ร่วมมือกันทำกิจกรรมขุดลอกรางระบายน้ำ ท่อน้ำ โคลนเลน ที่อุดตัน และออกกำจัดขยะสิ่งปฏิกูลที่กีดขวางการไหลเวียนของน้ำ ซึ่งอาจก่อให้เกิดอุทกภัยในเขตพื้นที่ชุมชนที่มีน้ำท่วมขัง การสัญจรเข้าออกของคนในชุมชนที่ต้องเดินลุยน้ำเข้าออกเป็นประจำ เด็กนักเรียนในชุมชนที่ต้องเดินทางไปโดยใช้เส้นทางนี้ จึงได้เป็นความร่วมมือกันระหว่างชุมชนวัดหลวง และหมู่บ้านถุงทอง ในการพัฒนาชุมชน ให้มีการระบายน้ำได้ดีขึ้นในช่วงฤดูฝน และในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากประชาชนในชุมชนเป็นอย่างดี
โรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพรสนจัดประชุมเครือข่ายผู้ปกครองนักเรียนค่ะ
นายสำรวยเพ็งแป้น ประธานคณะกรรมการเครือข่ายผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพศาลจัดการประชุมคณะกรรมการเครือข่ายผู้ปกครองนักเรียน ที่ห้องสื่อการเรียนภาษาไทย โรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพศาลเขตเทศบาลนครแม่สอด โดยมีนางอัชรากองแก้ว รองผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพศาลเข้าประชุมร่วมกับคณะกรรมการเครือข่ายผู้ปกครองนักเรียน โดยมีรายละเอียดการประชุมประกอบด้วย การจัดเตรียมงานวันแม่แห่งชาติของทางโรงเรียน ในวันที่ 11 สิงหาคม 2558 การเข้าร่วมขบวนแห่เทียนพรรษาของอำเภอแม่สอด ในวันที่ 29 กรกฎาคม 2558 และการจัดเตรียมงานบุญทอดพระป่าสามัคคีเพื่อการศึกษาในวันที่ 19 กันยายน 2558 นี้ โดยมีการรับฟังข้อเสนอชี้แนะจากทางคณะกรรมการเครือข่าย ก่อนทำการสรุปผลการประชุมในวันนี้
โรงเรียนสรรพวิทยาคมจัดประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาทักษะประชาสัมพันธ์ค่ะ
ที่ห้องโสตทัศนศึกษาโรงเรียนสรรพวิทยาคม อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก นายสมชายรองเหลือ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 38 เป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาทักษะประชาสัมพันธ์ เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ในการพัฒนาบุคลากรผู้ปฏิบัติหน้าที่ด้านการประชาสัมพันธ์ของโรงเรียนทุกโรงเรียนในสังกัดจำนวน 47 โรงเรียน ให้มีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องตรงกันในการนำเสนอข่าวสารการประชาสัมพันธ์ การวิเคราะห์ข้อมูล การผลิตและการพัฒนาเทคโนโลยีด้านการประชาสัมพันธ์ เพื่อการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารขององค์กรให้หน่วยงาน ชุมชนและประชาชนทั่วไปได้รับทราบข้อมูลข่าวสาร ความเคลื่อนไหวและกิจกรรมต่างๆขององค์กรได้อย่างรวดเร็วและทั่วถึง บุคลากรมีความเข้าใจถูกต้องตรงกัน สามารถนำไปใช้ประโยชน์ในการติดต่อและส่งข่าวประชาสัมพันธ์ของหน่วยงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ต่อเนื่องและเป็นที่ยอมรับ ทำให้เกิดความเลื่อมใสศรัทธาและสนับสนุนการศึกษาของโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต 38 ได้ด้วยดีต่อไปในภายภาคหน้า
ชมรมเปตองจัดการแข่งขันเปตองแม่สอดแชมเปี้ยนลีกเทิดพระเกียรติสมเด็จย่าค่ะ
คณะกรรมการชมรมเปตองนครแม่สอด ร่วมกับโรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครแม่สอดและสถานศึกษาใกล้เคียง จัดการแข่งขันกีฬาเปตองแม่สอดแชมเปี้ยนลีก เทิดพระเกียรติสมเด็จย่า โดยมีนายสลายุทธกลเกต ผู้พิพากษาหัวหน้าคณะชั้นต้นศาลจังหวัดแม่สอดเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิด และนางวาสนาเบ้านี รองผู้อำนวยการรักษาการผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาลวัดบุญยวาสเป็นผู้กล่าวรายงาน โดยมีว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละคร รองนายกเทศมนตรีนครแม่สอด ประธานชมรมเปตอง พร้อมคณะกรรมการชมรมเปตอง เข้าร่วมเป็นเกียรติในครั้งนี้ และการแข่งขันในครั้งนี้มีสถานศึกษาส่งตัวแทนนักเรียน เข้าร่วมทำการแข่งขันประกอบด้วย โรงเรียนเทศบาลวัดบุญยวาส โรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้ว โรงเรียนเทศบาลวัดชุมพลคีรี โรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพรสน โรงเรียนเทศบาลเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โรงเรียนแม่สอด และประชาชนผู้ให้ความสนใจในเกมกีฬา เข้าร่วมทำการแข่งขันในครั้งนี้อีกด้วย โดยมีวัตถุประสงค์ในการจัดการแข่งขันเพื่อพัฒนาฝีมือนักกีฬาเปตองระดับเยาวชนให้สูงขึ้น และเพื่อคัดตัวนักกีฬาเปตองของทางเทศบาลนครแม่สอด เพื่อเข้าร่วมทำการแข่งขันกีฬานักเรียน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ระดับภาคเหนือ และระดับประเทศ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ มีเจตคติที่ดีต่อการออกกำลังกาย เคารพกติกา มีระเบียบวินัย มีคุณธรรม จริยธรรม และประพฤติปฏิบัติตนให้ห่างไกลยาเสพติด เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์กิจกรรมของชมรมเปตองนครแม่สอดให้ได้รับทราบ ซึ่งการแข่งขันเปตองแชมเปี้ยนลีกเทิดพระเกียรติสมเด็จย่า จัดขึ้นในระหว่างวันที่ 25 กรกฎาคม ถึง 24 ตุลาคม 2558 โดยใช้สนามกีฬาสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และสนามกีฬาเปตองชั่วคราวของโรงเรียนสังกัดเทศบาลนครแม่สอด โดยเริ่มจากสนามที่ 1 ในวันที่ 25 กรกฎาคม ใช้สนามกีฬาโรงเรียนเทศบาลวัดบุญยวาส สนามที่ 2 วันที่ 8 สิงหาคม ใช้สนามกีฬาโรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้ว สนามที่ 3 วันที่ 22 สิงหาคม ใช้สนามกีฬาโรงเรียนเทศบาลวัดชุมพลคีรี สนามที่ 4 วันที่ 12 กันยายน ใช้สนามกีฬาสมเด็จพระนเรศวรมหาราช สนามที่ 5 วันที่ 26 กันยายน ใช้สนามกีฬาโรงเรียนเทศบาลเฉลิมพระเกียรติ สนามที่ 6 วันที่ 10 ตุลาคม ใช้สนามกีฬาโรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพรสน และสนามที่ 7 วันที่ 24 ตุลาคม ใช้สนามกีฬาสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทางชมรมเปตองนครแม่สอด จึงฝากประชาสัมพันธ์สำหรับผู้ที่มีความสนใจในเกมกีฬาเปตอง เข้ารับชมการแข่งขันในวันและเวลาดังกล่าว
ศาลจังหวัดแม่สอดจัดโครงการรวมใจไก่เกลี่ยสามัคคี 60 ปี สยามบรมราชกุมารี สดุดีทั่วไทยค่ะ
ที่ศาลจังหวัดแม่สอด นายสมโชคมีมะแม ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดแม่สอด เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ รวมใจไก่เกลี่ยสามัคคี 60 ปี สยามบรมราชกุมารี สดุดีทั่วไทย และนายเสริมศักดิ์พรหมหาร ผู้อำนวยการสำนักงานประจำศาลจังหวัดแม่สอดเป็นผู้กล่าวรายงาน เนื่องในโอกาสสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงมีพระชนมายุครบ 60 พรรษาอันเป็นปีมหามงคลยิ่ง สำนักงานศาลยุติธรรม โดยสำนักระงับข้อพิพากษา ร่วมกับศาลยุติธรรมทั่วประเทศ จึงได้จัดทำโครงการร่วมใจไก่เกลี่ยสามัคคี 60 ปี สยามบรมราชกุมารีสดุดีทั่วไทย ในระหว่างเดือนมิถุนายนถึงเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2558 นี้ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการส่งเสริมไกล่เกลี่ยข้อพิพากษาในศาลเพื่อให้คู่ความมีโอกาสเจรจาข้อพิพาทที่เกิดขึ้น ด้วยความสะดวกรวดเร็ว ประหยัด และเป็นธรรม โดยมีคณะผู้ประนีประนอมประจำศาลจังหวัดแม่สอด รวมถึงบุคลากรในศาลและบุคลากรภายนอก ที่มีความรู้ความสามารถได้ผ่านการอบรมเป็นผู้ช่วยหรือคู่ความ ให้สามารถเจรจากันได้อย่างมีประสิทธิภาพและสัมฤทธิ์ผล จากการจัดโครงการรวมใจไก่เกลี่ยสามัคคี 60 ปี สยามบรมราชกุมารี สดุดีทั่วไทยในครั้งนี้ มีคดีกองทุนให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาที่มีการฟ้องร้องต่อศาลเป็นจำนวนมากที่สุด
หมดเวลาของการรายงานข่าวในช่วงนี้แล้วนะคะ ท่านสามารถรับชมการรายงานข่าวได้ในช่วงต่อไป ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกา 12 นาฬิกา 15 นาฬิกา 18 นาฬิกา และ 21 นาฬิกาค่ะ และสามารถรับชมย้อนหลังได้ที่ Facebook สำนักข่าวนครแม่สอดนะคะ วันนี้ดิฉันการศิรีวิมุกตายนขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ